สวัสดีค่ะ คือเมื่อกี้ สั่งของเซเว่น แต่แม่โอนเงินผิด จะจ่ายแบบ wallet จะจ่ายแบบผ่าน wallet ใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องโอนเงินจากแบงก์ของเราเนี่ยเข้าไปใน wallet เนาะ แต่ปรากฏว่า โอนเงินเข้าผิดเบอร์ค่ะ ผิด wallet ค่ะ ยอด 130 บาท ก็เลยคิดว่าเอาเราจะทำยังไงดี ก็อูเสียดายเนาะต้อง 130 บาทก็เยอะเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้เราก็เลยแม่ก็เลยโทรไปที่แบงก์กสิกรเนาะแบงก์กสิกรเขาบอกว่า พอดีว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเงินมันก็โอนไปแล้วเขาไม่สามารถดึงเงินกลับมาได้เนาะเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไป ติดต่อที่ทรูแม่ก็โทรไปที่ทรูที่ทรูเขาก็รับสายเขาก็บอกว่าโทรไปเบอร์ที่เราโอนผิดไปหรือยังเราก็บอกว่ายังเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโทรให้เขาก็โทรไป พอโทรไปเสร็จปุ๊บ เจ้าของเบอร์เขาก็บอกว่าเขาไม่มี wallet นะคะ แบบว่าไม่เคยใช้อะไรผ่าน wallet เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็แนะนำแม่บอกว่าให้แม่ไปแจ้งความค่ะทุกคนโอนเงินไป130 บาทผิดเบอร์ไปแจ้งความ เอาบัตรประชาชนเอาหลักฐานที่เราโอนผิดไป แล้วก็ส่งไปทางเมลของ True Wallet ส่งเข้าเมลของ True เนาะเออเขาจะจัดการดึงเงินกลับคืนให้ค่ะ ทุกคน แม่ต้องไปแจ้งความนะคะ แม่ถึงจะได้เงินคืน130 บาทนะคะ ทุกคน <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หิว อย่าหน้ามืด อย่ารีบสั่ง อย่ารีบโอนนะคะ ดูให้ดีก่อน เวลาจะโอนเงินน่ะ เป็นอะไรไม่รู้ชอบโอนผิดเบอร์เรื่อยๆนะคะ ทุกคนข้อเสียของแม่อย่างหนึ่งก็คือชอบ เร็วอะเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูความเรียบร้อยว่าตัวเอง พิมพ์เบอร์ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็คือเสียเงิน2รอบค่ะทุกคนสั่งเซเว่นรอบนี้นะคะ จ่ายเป็นเงินสดค่ะวันลง wallet อะไรก็คือ พักไว้ก่อนค่ะ ดิฉันก็โอนผิด อารมณ์เสีย100 กว่าบาทเสียดายเงินเนาะ จะต้องจ่ายสองต่อคูณ2อ่ะก็คือว่าจากที่จะจ่าย130ก็ต้องเป็น260อ่ะทุกคน ดูดีๆนะคะ ฝากเตือนทุกคนเวลาจะโอนเงินเวลาจะทำอะไรธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับตัวเลขอ่ะดูดีๆนะคะ ทุกคนดูแม่เป็นตัวอย่าง ก็คือแม่ก็คงไม่ได้ไปแจ้งความอะไรหรอกค่ะ ก็คือแบบ130 บาท คือตอนนี้เราทำงานอยู่เนาะแม่ทำงานอยู่แม่จะออกไปแจ้งความ มันก็เสียเวลานู่นนี่นี่นั่นเนาะทุกคนเนาะค่าใช้จ่ายที่เราไปลงแจ้งความไว้มันอาจจะไม่เสียนะคะ ทุกคนแต่มันเสียเวลาเราทำงานค่ะ ความผิดครั้งนี้ก็คือ เตือนทุกคนว่าดูดีๆนะคะ ทุกคนดูดีๆ ดูตัวเลขดีๆ เวลาทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินนะคะ ทุกคนดูแม่เป็นตัวอย่างแม่คงไม่ได้คืน130 บาทเสียดายเนาะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ